สวัสดีครับผมช่างแขกโคราชานะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับระบบ On Grid ขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับผมอันนี้ ก็ได้มาทำการติดตั้ง ที่ร้านขนมจีนครูยอด ขนมจีนประโดกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับผมใช้อินเวอร์เตอร์ ขนาด สิบ กิโลวัตต์ สอง ตัวนะครับ ชุดนี้ก็จะใช้แผงทั้งหมด หกสิบสี่ แผงนะครับผมนะครับ สิบ กิโลวัตต์ก็จะต่อที่ สามสิบสอง แผงนะครับ สองชุดก็ หกสิบสี่ แผงนะครับ ใน สิบ กิโลวัตต์ก็จะต่อเป็น สอง string นะครับ string ละ สิบหก แผงนะครับผม สอง string ก็ สามสิบสอง แผงต่อ สิบ กิโลวัตต์นะครับผม ทั้งหมดก็ หกสิบสี่ แผ่น นะครับผม อันนี้ก็เป็น แผงผมใช้แผง ขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับผม เป็นของยี่ห้อเซนชัยนะครับผม นะครับ เราจะพาไปดูนะครับเป็นแผงมาตรฐาน Tier one นะครับผมก็เป็นเกรดมาตรฐานที่สากลยอมรับนะครับผมนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า Tier one คืออะไรนะไม่ใช่ยี่ห้อนะครับเป็นเกรดที่ บริษัทของบูมเบิร์กนะครับเขา list list มาว่าเป็นแผงจะมียี่ห้ออะไรบ้างนะครับที่อยู่ใน list ของมาตรฐานของเขานะครับมาตรฐานก็คือการผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ ความเชื่อถือนะครับของบริษัทนะครับนะครับ ก็จะ list มาก็จะมีอยู่ประมาณ หลายยี่ห้อนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในอันดับที่สิบต้นๆนะครับของของ list Tier one นะครับผมเป็นยี่ห้อเซนชัยนะครับผมแผงก็จะมีของขึ้นต้นๆก็จะมีของจิงโกะ นะครับผมของ เจ เอ ของ Suntech อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คืออยู่ใน list Tier one นะครับแต่เราต้องดูด้วยนะครับเวลาเราซื้อนะครับ สิ่งสำคัญในการซื้อก็คือหนึ่งดูที่ว่าเป็นของเป็นของแท้หรือไม่นะครับแล้วก็เป็นของตกรุ่นหรือเปล่านะครับต้องดูว่าเป็น อยู่ใน list Tier one ก็จริงชื่อยี่ห้ออยู่ใน list Tier one ก็จริงแต่สิ่งสำคัญที่จะต้อง ผู้บริโภคต้องดูก็คือหนึ่งเป็นแผงเป็นแผงก๊อปหรือไม่นะครับเพราะว่ามีแผงก๊อป ของจีนเยอะนะครับผมนะครับแล้วเราก็นำเข้าบางคนเอเย่นนำเข้าอาจจะไม่ใช่เอเย่นเป็นตัวแทนจำหน่ายจริงก็มีนะครับเป็นเอเย่นที่ รับมาโดยที่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นผลิตเป็นของปลอมนะครับผมอันนี้ก็ต้องฝากด้วยนะครับ ผมแผงที่ผมใช้นะจะเป็นเอเย่นที่ เป็นผู้แทนเป็นตัวแทนจำหน่ายจริงนะครับผมเป็นคนจีนแล้วก็ เป็น บริษัทที่ อยู่กับ หมายถึงเปิดในบ้านเราอยู่ สี่ห้า ปีแล้วนะครับก็เชื่อถือได้นะครับก็ถ้าเขานำของปลอมมาก็คงอยู่ได้ไม่ขนาดนี้นะครับก็เป็นแผงยี่ห้อเซนชายนะครับที่ผมเลือกใช้นะครับนี้ชุดนี้จะเป็นแผง ผมใช้เป็นห้า busbar นะครับผม นะครับ เป็นห้า busbar นะครับเป็นแผง ถ้าจะดู ตัวนี้ดูง่ายนะครับในการ ในการดูแผงนะครับ แผงตัวนี้มันจะ อ่ารุ่นใหม่ๆนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับผม จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อ ZNSHINE นะครับ Z N S H I N E นะครับ Solar นะครับผมก็ ปี สองพัน ก็ สองพันยี่สิบ นะครับก็จะเป็นแผงอัปเดตล่าสุดนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะ สามารถมั่นใจได้ว่าเป็นแผงที่ ไม่ตกรุ่นนะครับเป็นแผงที่ใหม่ล่าสุดนะครับเป็นยี่ห้อ ZNSHINE นะครับก็จะตีตราอยู่ในนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็ติดตั้งประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็ ก็ run run นะครับ run ระบบได้หนึ่งอาทิตย์ก็มาดูนะครับผม อันนี้ก็ ระบบติดตั้งนะครับผมก็จะติดตั้ง ใส่ ground นะครับ ground รองแผ่นก็จะมีทุกแผ่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ground นะครับ ground ต่อระบบนะครับผม รางก็ใช้เป็นรางหนานะครับผม อันนั้นระบบสายไฟก็เดินเป็นท่อ อ่าเป็นท่อ ด้านในเป็นเหล็กนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นท่อ อ่าท่อเฟกนะครับผม ขนาด หกขุนนะครับผม นะครับ แผงตัวนี้นะครับ อ่า ก็ ลูกค้านะครับ ก็สามารถเลือก ได้นะครับว่าใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับในการซื้อนะครับเราก็เน้นในเป็นเป็นแผงเป็นแผงที่มาตรฐาน tier one นะครับเพราะว่า ถ้าเราติดเยอะนะครับคุณภาพเราต้องต้องเลือกเป็นคุณภาพที่ที่ดีนะครับเพื่อให้ไฟที่ ที่ผลิตนะครับออกมาได้ ออกมาได้ดีนะครับผม นะครับเพราะว่า ถ้าหากเราใช้แผงที่ไม่ดีนะไฟที่จะผลิตออกมาให้เรา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้คุณภาพนะครับผมก็ขอให้เลือกเป็นแผงที่ได้มาตรฐานไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราติดติดจำนวนเยอะนะครับแต่ถ้าเราติด ไม่เยอะนะครับใช้ปั๊มน้ำใช้กับบ้านทั่วไปก็ใช้แผงเป็น เกรดรองลงมาก็ได้นะครับผมนะครับแต่ว่าถ้าเราเลือกของดีๆมันก็ต่างกันไม่กี่บาทนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นแผงมาตรฐาน tier one ดีกว่านะครับผม นะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับเผื่อท่านใดสนใจที่ติดตั้งนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับผมติด ที่ร้านนะครับลูกค้า ก็จะใช้ไฟในตอนกลางวันเป็นหลักนะครับติดระบบ On Grid ก็จะเหมาะกับ ไฟที่ ลูกค้าที่ใช้ไฟตอนกลางวันนะครับผม นะครับ ก็ค่าไฟของลูกค้าก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมอันนี้ก็จะ ช่วยลดค่าไฟอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับอาจจะไม่ถึงนะฮะเพราะว่า อ่าเรามีระบบกันย้อนนะครับ มันก็จะไม่ย้อน มันก็จะมีระบบกันย้อนก็จะทำให้ค่าไฟปกติอ่า มันก็จะ ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ถ้าใส่กันย้อนก็อาจจะไม่ถึงอาจจะได้น้อยกว่านั้นนะครับ ก็ลูกค้าก็เลือกเป็นให้ติด อ่ายี่สิบ กิโลวัตต์ไปเลย เพราะว่าเพื่อเพื่อป้องกันอ่าเพื่อเผื่อในการกันย้อนด้วยนะครับผมนะครับ ค่าไฟก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ สิบ กิโลวัตต์ก็อยู่ประมาณ หกพัน นะครับ ถ้า ยี่สิบ กิโลวัตต์ก็ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ใน rate การคิดคิดที่ การทำงานที่ สี่ ชั่วโมงเฉลี่ยทั้งปีนะครับผม สี่ ชั่วโมง นะครับ จุดคืนทุน จุดคุ้มทุนก็อยู่ประมาณ สาม ปีเกือบ สี่ ปีนะครับผมนะครับ สาม ปีกว่าๆนะครับผม อันนี้ก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ อันนี้ก็มารันนะครับ อันนี้ก็ สามสิบสองแผงนะครับผม ฝั่งละสามสิบสองนะครับสองข้างก็หกสิบสี่นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ เสร็จส่งงานนะครับผม นะครับท่านใดสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ หรือติดต่อสอบถามคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า นะครับ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวฝากคลิปไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ